อะไรอีก ทำไมไม่ดื่มสักที
นี่เจ้าอยากให้ข้าดื่มว่านคชาธรจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงสิ นายจะได้แข็งแรงไง
แต่พวกยาสมุนไพรว่านวิเศษอะไรพวกนี้ มันมีรสชาติขมมากเลยนะพระเจ้ากฐิน ข้าอยากได้แรงใจจากเจ้าอีกสักนิด ก่อนที่จะดื่ม ข้าว่าแค่เพียงข้าได้หอมแก้มเจ้า ก็ทำให้ร่างกายของข้ากลับมาแข็งแรง ไม่จำเป็นต้องดื่มว่านคชาธรนี้แล้ว
สีคราม ฉันจะโกรธจริง ๆ แล้วนะ รีบๆดื่มเดวเข้า เดี๋ยวนี้
ก็ได้ก็ได้ข้าดื่มก็ได้ เจ้านี่ใจร้อนเสียจริง
สีคราม อย่าเพิ่งดื่มว่านคชาธรนะ รอฉันก่อน
ไม่ต้องกระถิน นี่เจ้าทำอะไร นี่มันไม่ใช่ไม่ต้องกระถินนี่
นั่นค่ะ สีครามอยู่ที่ต้นไม้ต้นนั้น สีคราม
สีคำ
สีคราม
สีคำ
สีคราม สีคราม สีคราม
สีคำสีคำ
สีคราม
สีคำ
น่าจะแค่หมดสติอะ
นั่นมันกระบอกไม้ไผ่ที่เราใส่ว่านคชาธรไม่ให้สีคามนี่คะ
แสดงว่าสีครามดื่มน้ำว่านคชาธรเข้าไปแล้ว
นี่มันหมายความว่าไงไอ้เพ้งอยู่ดีๆ ก็มีคนหน้าตาคือหนุ่มมินตา มาหลอกเอาหวันกระชาท้อแม่บักสีคามกิน แล้วจะว่าพวกมันใส่อหย่างลงไปในหันแน่กับบ่รู้โอ้ย
เข็ม เพราะว่าเฮาเฝ้าผ้าสีข้ามกลับไปที่พักแรมก่อนดีกว่าบ่ฮู้ว่าซุ่มคนซัวที่แปลงกายเป็นหนูมินตราสิยังอยู่แถวนี้อยู่หรือเปล่า มันอาจจะหาโอกาสโจมตีเฮาอีกก็ได้
จ้าพ่อ คุณพนาพี่ลิงจ้ะเข็มฝากพยุงสีคำมาหน่อยนะจ๊ะ
ไปบักลิง
ไป
พวกมนุษย์หน้าโง่ เมื่อน้ำบนดำสินทุอคติที่ไอ้สีคามดื่มออกฤทธิ์ครานี้แหละ ขบวนเดินทางของพวกมึงได้แตกคอกันแน่